สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาบุก LV The Place Bangkok นะคะ เปิดตัวสดๆ ร้อนๆ วันนี้วันแรกเลยค่ะ พิกัดนะคะจะอยู่ที่ศูนย์การค้า Gaysorn Amarin ค่ะ โดยเขาจะแบ่งเป็นทั้งหมด สี่ โซนด้วยกันก็คือโซนคาเฟ่นะคะ ร้านอาหารโดยเชฟกากันอนันต์นะคะ Retail Store และก็โซน Exhibition ค่ะ ว่าแล้วนะคะเราก็มาเริ่มกันที่โซนคาเฟ่กันเลยค่ะ ซึ่งจะอยู่ที่บริเวณชั้นหนึ่งนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วทุกคนบรรยากาศภายในก็คือสดชื่นรื่นรมมากๆ มีความใบไม้ มีความสีเขียวใดๆนะคะ และไฮไลท์ก็คือขนมและคุกกี้ต่างๆค่ะ มาในลาย LV Monogram นะคะ และน้องวิเวียนที่เป็นมาสคอตของแบรนด์ทั้งหมดเลยทุกคน ดูดีสวยมาก คือถ้าได้ไปก็คืออาจจะไม่กล้ากินอยากจะเก็บเอาไว้ดูนานๆ และแล้วดิฉันก็คือยังอินกับน้องวิเวียนไม่เลิกทุกคนน่ารักมาก บอกเลยค่ะว่าโซนนี้ใช้คำว่าน่ารักได้เปลืองมากจริงๆ ทุกคนดูดีแต่ละชิ้นก็คือแบบทำใจไหวยังไงก่อน และนี่ก็คือโซน display ของเค้กนะคะทุกคนดูสิคะแต่ละชิ้นก็คือหน้าตาอลังการ monogram ฉ่ำมงทุกชิ้นค่ะ มาต่อกันที่ร้านอาหารนะคะทุกคนจะอยู่บริเวณชั้น สอง นะคะ โดยมีชื่อว่า Gaggan at Louis Vuitton ค่ะ ทุกคนข้างในไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งข้าวของเครื่องใช้ทุกอย่าง จะเป็นลาย Louis Vuitton ทั้งหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจานชามแก้วน้ำ แม้กระทั่ง napkin ring นะคะ ก็จะเป็น monogram หรือไม่ก็ลายน้องวิเวียน มาต่อกันที่ Retail Store ค่ะทุกคนของก็คือฉ่ำแน่นมาก และที่ปังที่สุดก็คือเขามี item ที่เป็น Exclusive ที่มีจำหน่ายเฉพาะที่ LV The Place Bangkok แห่งนี้เท่านั้นด้วยค่ะ อย่างกระเป๋า Alma Nano Rainbow ใบนี้ทุกคนน่ารักมาก และอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ทุกคนห้ามพลาดเลยก็คือรองเท้า LV Trainer Upcycling ของ Virgil Abloh นะคะ อันนี้เป็น Limited มีเพียง แปดสิบห้า คู่ทั่วโลกเท่านั้น และมีขายที่นี่ค่ะ มาปิดท้ายกันที่นิทรรศการ Visionary Journeys ค่ะ บอกเลยทุกคนอลังการตื่นตาตื่นใจมากทุกมุมทุกห้อง เพราะว่าเขาได้รวบรวมความเป็นมาของ Louis Vuitton นะคะ ที่มีจุดเริ่มต้นจากการเดินทางจากอดีตมาจนถึงปัจจุบันนี้ทุกคนรวบรวมไว้ทุกสิ่งอย่าง ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋า trunk original ใบแรกก็นำมาแสดงในที่นี่นะคะ รวมถึงวิวัฒนาการกว่าจะมาเป็นกระเป๋ากว่าจะมาเป็นแฟชั่น item ที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนแต่ละยุค อย่างเช่นหีบใส่พิมพ์ดีด หรือว่าตู้ใส่รองเท้า จนกระทั่งมาเป็น iconic bag ที่ครองใจคนทั่วโลก ก็มาถึงห้องนี้เลยค่ะ เป็นห้องไอคอนที่จัดแสดงกระเป๋า iconic bag สี่รุ่นที่เขย่าวงการแฟชั่นเลยก็ว่าได้นะคะ ก็คือรุ่น Alma Petite Malle Keepall แล้วก็ Noé ค่ะ และห้องนี้นะคะก็จะแสดงผลงาน collaboration กับ artist ชื่อดังระดับตำนานค่ะ อย่าง Stephen Sprouse Yayoi Kusama Supreme และอีกหลากหลายรุ่น ดังนั้นใครที่รู้ตัวว่ามีรุ่นเหล่านี้อยู่ในกรุบอกเลยว่าต้องกอดไว้ให้แน่นค่ะ มาที่ห้องสุดท้ายค่ะ ซึ่งเป็นห้องที่มีแรงบันดาลใจมาจาก night market ในกรุงเทพของเรานี่เอง และไฮไลท์ก็คือเราสามารถกดเล่นที่เครื่อง vending machine ตัวนี้นะคะ และเราก็จะได้รับของที่ระลึกกลับบ้านแบบนี้ไปเลยค่ะทุกคน ของไม่เหมือนกันด้วยนะ บอกเลยปังมาก ใช่ค่ะ ทุกคนได้หมดเลย ใครสนใจมาเยี่ยมชมนะคะ เปิดให้เข้าอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยค่ะ อยู่ที่ Gaysorn Amarin ค่ะ